สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูดิวนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ วันนี้ครูดิวจะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับโลกของเรามากยิ่งขึ้นว่าโลกของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้นะคะ ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆอีกเรื่องนึงเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงคืออะไร คือแรงที่ถูกดึงระหว่างโลกกับวัตถุที่มีมวลนะคะ โดยมีทิศทางเนี่ยพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และศูนย์กลางของโลกอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆนึกจินตนาการนะคะ เหมือนไข่ที่เรายังไม่ได้ปอกเปลือก ตัวเปลือกไข่ก็คือบริเวณที่เด็กๆทุกคนนะคะ ยืนอยู่นั่นเอง ส่วนจุดศูนย์กลางของโลกก็คือไข่แดงที่อยู่ด้านในค่ะ นั่นคือจุดศูนย์กลางของโลกที่ทำหน้าที่ในการดึงดูดให้วัตถุต่างๆนะคะ มุ่งสู่จุดศูนย์กลางของโลก เราเลยเรียกแรงโน้มถ่วงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลก คราวนี้เด็กๆจะเห็นอีกหนึ่งคำค่ะ คือคำว่าแรงไม่สัมผัส ตัวแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เป็นแรงที่ไม่ได้สัมผัสแต่รู้ว่ามีอยู่ อย่างเช่นเด็กๆทำแก้วตกลงพื้น อยู่ๆแก้วก็ตกลงไปที่พื้น แรงนี้ไม่ได้เป็นโลกไม่ได้มีมือมาจับแก้วให้ตกลง แต่แรงนี้เกิดจากแรงของโลกนะคะ ที่ดึงดูดทำให้แก้วเนี่ยมุ่งสู่พื้นนั่นเอง เราเรียกแรงแบบนี้ว่าแรงไม่สัมผัสค่ะเด็กๆคราวนี้นะคะ เรามาดูคนที่ทำให้เรารู้จักคำว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็คือท่านนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้เลยค่ะ เซอร์ไอแซค นิวตันนะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะ เป็นผู้ที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จากการสังเกตเขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล เพราะว่าต้นแอปเปิลเนี่ย อากาศดีใช่ไหมคะ ต้นใต้ต้นไม้ และอยู่ต้นแอปเปิลก็ทำผลหล่นสู่พื้นโลก ท่านลุงเซอร์ไอแซค นิวตันเนี่ยก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแอปเปิลถึงหล่นสู่พื้น เขาก็เลยไปทำการศึกษาและก็คิดค้นทฤษฎีที่ชื่อว่าทฤษฎีแรงดึงดูดของโลกค่ะ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าวัตถุทุกอย่างจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกชนิดทุกอย่างในโลกนี้นะคะ นี่ก็เป็นทฤษฎีของ ท่านนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเซอร์ไอแซค นิวตัน คราวนี้พอเรารู้จุดกำเนิดแล้วนะคะเรามาดูตัวอย่างที่เกิดเป็นการกระทำระหว่างแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุค่ะอย่างเช่นน้ำตกเด็กๆเห็นไหมคะน้ำเนี่ยอยู่ด้านบนเกิดจากน้ำที่อยู่ด้านบนนะคะตกลงมาสู่พื้นโลกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะนี่ก็เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกหรือการเล่นปิงปองเด็กๆตีลูกปิงปองไปปุ๊บลูกปิงปองก็จะมุ่ง ลงไปที่พื้นใช่ไหมคะนี่ก็คือการลงสู่พื้นโลกถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดูดไป หรือนักโดดร่มเด็กๆเห็นไหมคะเขาจะอยู่บนเครื่องบินแล้วก็ร่อนลงมาสู่พื้นดินพอใกล้ๆถึงพื้นดินก็จะกระตุกให้ร่มเนี่ยกางขึ้นแล้วก็ทำให้ตกลงมาสู่พื้นไม่ได้รับบาดเจ็บนั่นเอง นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะยังมีอีกค่ะเด็กๆครูดิวมีตัวอย่างให้เด็กๆดูอีกนะคะ อย่างเช่น นอกจากนี้ใกล้ตัวเรามากๆเลยเด็กๆเคยสังเกตเห็นไหมคะใบไม้เนี่ยพอเขา หมดอายุไขของเขาเขาก็จะร่วงลงสู่ที่พื้นนั่นเองดังนั้นที่พื้นเนี่ยของเราที่เราเหยียบก็คือเป็นบริเวณผิวเปลือกโลกซึ่งจะมุ่งไปสู่แรง จุดศูนย์กลางของโลกนั่นเองหรือแม้กระทั่งฝนนะคะก็เป็นหยดน้ำเล็กๆก็จะตกลงมาทำไมถึงพื้นโลกนั่นเองนี่ก็เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกและสุดท้ายค่ะเวลาที่เด็กๆเทน้ำเด็กๆเห็นไหมคะน้ำก็จะลงสู่ภาชนะเลย เหตุการณ์ที่ครูดิวยกตัวอย่างทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีแรงโน้มถ่วงของโลกที่มากระทำต่อวัตถุนั้นๆที่เด็กๆได้เห็นนะคะ คราวนี้เรามารู้จักประโยชน์กันบ้างค่ะประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกที่เด็กๆเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเราบางทีเราไม่รู้ว่านี่แหละที่เป็นอิทธิพลที่ได้รับจาก แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะอย่างเช่นสิ่งของเนี่ยไม่ลอยกระจัดกระจายไปในอวกาศในอากาศของเราก็ยังจัดไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่ลอยไปด้านซ้ายด้านขวาของไม่สเปะสปะทำให้เกิดการลกได้ หรือตัวเราก็สามารถยืนอยู่ที่พื้นโลกไม่ลอยไปไหนนะคะก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราลอยไปเนี่ยบางทีนอนอยู่ไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้เนาะนี่ก็เป็นประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะหรือ จะเป็นน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่พื้นที่ต่ำนั่นเอง หรือฝนนะคะที่ตกจากบนท้องฟ้าลงสู่พื้นโลกของเรานี่ก็เป็นประโยชน์นะคะของแรงโน้มถ่วงของโลกในเมื่อมันมีประโยชน์มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันค่ะเด็กๆนะคะข้อจำกัดที่ครูดิวจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการที่เราทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างเช่นเด็กๆขึ้นบันได ถ้าขึ้นบันไดสูงๆยิ่งขึ้นก็ยิ่งรู้สึกทำไมเหนื่อยเพราะเด็กๆต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงให้เด็กๆเนี่ย สู่พื้นโลกแต่คราวนี้เราจะต้องก้าวขึ้นไปข้างบนทีละขั้นละขั้น หรือการปั่นจักรยานที่ไปข้างหน้าซึ่งเราเนี่ยถูกพื้นดูดถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดูดไว้ให้ติดอยู่กับพื้นเราก็จะทำการปั่นสู้แรงดังนั้นเนี่ยอาจทำให้เกิดเหงื่อออกได้เพราะเราเหนื่อยมันลำบากเนาะหรือเวลาเราจะเอาของที่ขึ้นไปไว้บนภูเขาหรือเดินขึ้นภูเขาเนี่ยเราก็จะรู้สึกเหนื่อย นี่ก็เป็นข้อจำกัดนะคะของแรงโน้มถ่วงหรือบางทีเด็กๆเห็นเจ้าเหมียวปัดเอาแจกันของคุณแม่ตกลงพื้น แจกันก็เกิดความเสียหายชำรุดหรือพังแตกหักได้เนาะ หรือเวลาที่เด็กๆจะยกของหนักๆที่มีขนาดใหญ่ ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกที่ไปกระทำต่อวัตถุที่มีมวลมากๆก็เลยทำให้เด็กๆยกของไหวไหมคะไม่ไหวเหนื่อยนะคะนี่ก็คือข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อ่ะพอจะนึกภาพออกหรือยังคะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีหน้าตาเป็นอย่างไร คราวนี้ครูริวจะพาเด็กๆไปรู้จัก keyword นะคะในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกอีก2คำนะคะคือคำว่ามวลและน้ำหนักของวัตถุค่ะมวลและน้ำหนักของวัตถุนี่นะคะเป็นสิ่งที่ ที่ตำแหน่งเดียวกันของโลกนะคะจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกที่ไปกระทำต่อวัตถุ ซึ่งวัตถุเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันเพราะว่ามวลที่ทำไมแตกต่างกันนั่นเองถ้ามวลต่างน้ำหนักก็ไม่เท่านะคะอย่างเช่นแอปเปิลกับ แตงโมแอปเปิลกับแตงโมแอปเปิลมีมวลน้อยส่วนแตงโมมีมวลเยอะดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีน้ำหนักที่ทำไมกัน ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักทีละอย่างเลยนะคะ โดยมวลของวัตถุเนี่ยก็คือปริมาณเนื้อสารในวัตถุนะคะโดยจะมีค่าคงที่ก็คือตัวเราเนี่ยถ้าเราไม่กินข้าวอยู่ตอนนี้ตัวเราก็ยังคงน้ำหนักเท่าเดิมนะคะโดยมวลน้ำหนักของเราก็จะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองอันนี้เป็นหน่วยของ มวลของวัตถุนะคะ ต่อมาน้ำหนักของวัตถุคืออะไรก็คือปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุที่กระทำต่อปริมาณเนื้อสารของวัตถุนี่แหละค่ะดึงให้ไปทำไมสู่พื้นโลกโดยจะมีหน่วยของน้ำหนักเป็นนิวตันนะคะ คราวนี้เราจะเอาอะไรมาวัดหน่วยน้ำหนักกับวัตถุเนี่ยเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปแต่ก่อนอื่นเด็กๆดูนะคะ น้ำหนักเนี่ยที่ถ้าน้ำหนักหนัก 9.8 นิวตันเนี่ยจะเท่ากับมีมวลเท่าไหร่ 1 กิโลกรัมนะคะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ นี่เป็นหน่วยเปรียบเทียบนะคะ ถ้าน้ำหนัก 9.8 นิวตันจะเท่ากับมวลเท่าไหร่คะ 1 กิโลกรัมจำไว้ให้ดีนะคะ คราวนี้ครูดิวจะพาเด็กๆมารู้จักกับเครื่องชั่งนะคะ ที่ใช้ในการวัดน้ำหนักของวัตถุกันค่ะ มาดูนะคะ ชนิดแรกสีม่วงกันเลยค่ะ เครื่องชั่งแบบสปริง อันนี้เด็กๆจะไม่ค่อยเห็นนะคะ จะอยู่ในห้องทำการทดลอง โดยเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะมีหูตรงนี้นะคะ ที่เราจะ มัดหรือจับไว้นะคะ และก็ตะขอตรงนี้นะคะ เราจะใช้ในการแขวนวัตถุนะคะ ที่เราต้องการจะชั่ง แขวนลงไปตรงนี้แล้วเราจะดูสเกลนะคะ ในการวัดจากตรงนี้ มันจะมีตัวที่เป็นลูกตุ้มนะคะ ที่ใช้ในการวัดว่าหนักกี่นิวตันนะคะ โดยเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะหน่วยเป็นนิวตัน ต่อมา เครื่องชั่ง สปริงอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องชั่งสปริงที่เด็กๆเนี่ยจะเห็นตามท้องตลาดเลยค่ะ โดยเครื่องชั่งสปริงตัวนี้นะคะ หรือเราเรียกง่ายๆว่าเครื่องชั่งเนี่ยเป็นเครื่องวัดน้ำหนักของวัตถุ ซึ่งมีหน่วยเป็นกรัม หรือกิโลกรัม อย่างสมมุติ เด็กๆชั่งปลาหนัก 1 กิโลกรัมนะคะ หรือ กี่กรัมคะเด็กๆ 1 กิโลกรัม หรือ 1,000 กรัมนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นหน่วยเทียบวัดน้ำหนักง่ายๆนั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูกันนะคะ เราจะมาทำการ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในการใช้เครื่อง ชั่งนะคะต่างๆ อันนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงแบบแนวแขวนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงแบบแนวตั้งนะคะ เด็กๆเด็กๆก็จะตั้งภาชนะแล้วก็ชั่ง อันนี้คือตัวเราเนาะ โอเค ต่อมา เราก็มาดูกันเลยค่ะเด็กๆว่ามวลเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นี่เลยค่ะ มวลนะคะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าคุณลุงท่านนี้เนี่ย เขาแบกดินมา ถ้าวัตถุมีมวลมาก เนื้อสารก็มากดินเยอะเลย ก็จะทำให้การเคลื่อนที่ยากหรือยากมากๆเลยนะคะเด็กๆ ดังนั้นเนี่ย เราจึงใช้เครื่องช่วยในการทุ่นแรงก็คือรถเข็นนะคะ หรือเพื่อให้เคลื่อนที่ง่ายขึ้น หรือถ้าเป็นแก้วน้ำเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กชายคนนี้ถือแก้วน้ำวัตถุที่มีมวลน้อย แก้วน้ำมีมวลน้อย และก็มีเนื้อสารที่ทำไม น้อย ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายกว่าดินเด็กๆเห็นไหมคะ ปริมาณเนื้อสารกับมวลเนี่ยต่างกันเลย คราวนี้คุณดิวจะพาเด็กๆไปดูนอกโลกกันบ้าง การเปรียบเทียบการชั่งน้ำหนักนะคะระหว่างชั่งบนโลกกับชั่งดวงจันทร์ ดวงจันทร์กับบนโลกเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะเด็กๆโดยที่ดวงจันทร์เนี่ยจะมีมวลน้อยกว่าโลกมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยอยู่ห่างจากโลกถูกไหมคะจึงทำให้แรงดึงดูดของโลกเนี่ยน้อยกว่าดวงจันทร์ ของดวงจันทร์เนี่ยน้อยกว่าของโลกเนี่ย6เท่า อย่างเช่น เด็กเห็นนักบินอวกาศคนนี้ไหมคะก่อนที่จะไปนอกโลกเนี่ยเขาอยู่บนพื้นโลกเนี่ยเขาหนัก 58.8 นิวตัน แต่เมื่อเขาไปยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้วน้ำหนักเขาหายไป6เท่าก็คือเอา 58.8 เนี่ยหาร 6 ค่ะเด็กๆก็จะได้เท่ากับ 9.8 นิวตันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆที่เราเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะอย่าลืมไปทบทวนนะคะแล้วรอติดตามคลิปครูดิวใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆโอเคค่ะเจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย